بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญความโปรดปรานจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดาพี่น้องนักศึกษาทุกคนนะครับนักเรียนทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการโรงเรียนศรัทธาชนในวิชาอัลหะดีษและหลักสูตรการศึกษาทางไกลนะครับกับทุกท่านนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับในวิชาอัลหะดีษคำว่าหะดีษนี่นะครับเป็นสิ่งที่พี่น้องคำพูดที่พี่น้องนั้นได้ยินได้ฟังนักศึกษาทุกคนได้เรียนรู้และก็ได้ความเข้าใจกันมาอย่างอยู่ตลอดเวลาคำว่าหะดีษนะครับในนัยยะในความหมายที่เราจะเรียนกันในวันนี้และวันต่อๆไปจนจบบทเรียนหรือว่าจบคอร์สของเราเนี่ยนะครับคำว่าหะดีษหมายถึงมาอูดีฟะอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินเกาลินเอาฟิอลินนั่นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่พาดพิงถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูดทั้งการกระทำของท่านหรือคุณลักษณะของท่านจริยธรรมและมารยาทของท่านบุคลิกภาพของท่านต่างๆนานาเหล่านี้นะครับเราจะได้มาเรียนรู้และก็ทำความเข้าใจร่วมกันว่าเรานั้นมีอะไรบ้างที่จะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจในเนื้อหาสาระในคำพูดทั้งการกระทำและมารยาทจริยธรรมต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่ผมนั้นได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องในโรงเรียนศรัทธาชนนะครับและก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างมากนะครับได้มีโอกาสมาพูดคุยทำความเข้าใจเรียนรู้ร่วมกันกับวิชาการอัลหะดีษซึ่งถือว่าเป็นวิชาการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและถือเป็นหนึ่งในชะรีอะห์เป็นหนึ่งในบทบัญญัติของศาสนาอิสลามและถ้าหากเราเทียบในสถานะที่เราเรียกว่าสถานภาพนะครับหมายถึงว่าหะดีษบทดังกล่าวเนี่ยได้รับการตรวจสอบว่าเป็นหะดีษที่ถูกต้องจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีสถานภาพเดียวกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอัลหะดีษและอัลกุรอานนั้นคือสิ่งที่สองสิ่งที่อยู่ด้วยกันสองสิ่งที่จะต้องอธิบายซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะครับจึงอยากจะให้เราทุกคนนั้นได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจและก็นำไปสู่การปฏิบัติอัลกุรอานและอัลหะดีษมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับอัลกุรอานนั้นเราอ่านโดยที่เราไม่รู้ความหมายเราอ่านทุกอักษรเราได้อักษรละ10ผลบุญด้วยกันนะครับเพราะว่า1ผลบุญเท่ากับ10ความดีนะครับ แต่ว่าหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งถือเป็นบารักัตจากคำพูดของท่านนะครับจากความจำเริญที่ท่านนั้นได้บอกกล่าวให้กับเราเนี่ยนะครับการที่เราเรียนรู้หะดีษนั้นจำเป็นอย่างยิ่งต้องนำไปท่องจำและนำไปสู่การปฏิบัติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดในหะดีษของท่านนะครับได้บอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ได้ยินหะดีษของฉันได้ยินคำพูดจากฉันไปต่อจากนั้นเขาเอาไปใส่เขาเอาไปจดจำนะครับในหัวอกหัวใจของเขาแล้วเขาก็พูดออกไปเผยแพร่ออกไปตามที่เขานั้นได้ยินได้อย่างถูกต้องได้อย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับจะให้ใบหน้าของเขานั้นเป็นใบหน้าที่เอิบอิ่มมีความชุ่มชื่นนะครับมีนูรมีรัศมีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านผู้ฟังที่เคารพนักเรียนที่รักทุกท่านครับวันนี้เรามาในหะดีษบทแรกนะครับแกคิดว่าน่าจะใช้สัก2คาบด้วยกันนะครับที่จะพูดคุยกันเพื่อทำความเข้าใจในรายละเอียดของหะดีษบทนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นหะดีษที่มีความสำคัญเป็นแม่บทนะครับของอันอิสลามของศาสนาและเป็นบทเริ่มต้นของทุกๆหะดีษทุกๆหลายตำรับตำราทีเดียวนะครับที่เขาได้พูดถึงหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องที่ว่าในวันนี้เป็นหะดีษบทที่1นะครับก็คงอยู่ในบทเรียนของเราอยู่แล้วนะครับนั่นก็คืองานทั้งหลายนั้นตั้งมั่นหรือขึ้นอยู่กับเจตนา นะครับอันนี้เป็น เรื่องแรกหะดีษบทแรกของเรานะครับอัลอามาลุบินนียาตงานทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาของเรานะครับ อันอามีรินมุมินีนอบีฮัฟซินอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลอินนามัลอามาลุบินนียาตวะอินนามาลิกุลลิมริอินมานะวาฟะมันกานะฮิจเราะตุฮุอิลัลลอฮิวะรอซูลิฟะฮิจเราะตุฮุอิลัลลอฮิวะรอซูลิวะมันกานะฮิจเราะตุฮุลิดุนยายุซีบุฮาอวิมรออะตินยังกิฮุฮาฟะฮิจเราะตุฮุอิลามาฮาจเราะอิลัยฮินี่คือตัวบทหะดีษนะครับที่ผมได้นำเสนอกับพี่น้องผมจะอ่านอีกสักเที่ยวหนึ่งนะครับที่ผมได้เน้นย้ำกับพี่น้องแล้วก็พยายามที่จะอ่านภาษาอาหรับให้กับพี่น้องก่อนที่จะถึงการแปลเนี่ยนะครับอันเนื่องมาจากว่า เป็นหะดีษบทแรกของเราในวันนี้เป็นบทเรียนแรกนะครับผมอยากจะให้พี่น้องทั้งหลายท่องจำในบทเรียนของเรานะครับในท้ายบทเนี่ยนะครับในท้าย คอร์สของวิชาหะดีษนะครับจะมีกระดาษที่ผมได้แนบไว้นะครับให้กับพี่น้องว่าพี่น้องได้ท่องจำหรือยังถ้าหากพี่น้องท่องจำหะดีษบทนี้แล้วก็ติ๊กถูกไว้ว่าเรานั้นได้ท่องจำแล้วคือผมอยากจะให้การเรียนรู้ของเราไม่ใช่เพียงแค่เรียนรู้แค่ฟังอย่างเดียวอยากจะให้พี่น้องเนี่ยได้ท่องจำหะดีษด้วยกับหะดีษบทสั้นๆที่เป็นแม่บทของศาสนาแบบนี้สมควรอย่างยิ่งครับพี่น้องที่เรานั้นจำเป็นจะต้องพยายามท่องจำในภาษาอาหรับที่ผมนั้นได้พูดคุยกับพี่น้องพี่น้องหลายคนอาจจะบอกว่ายากอาจจะบอกว่าไม่เคยเรียนแต่พี่น้องลองดูนะครับลองเสียสละลองอุตสาหะกับเรื่องของการท่องจำภาษาอาหรับซึ่งเรามีตัวบทอยู่หน้าจอของเราและก็อยู่ต่อหน้าเราในขณะนี้นะครับจะทำให้เรานั้น อ่านอยู่เรื่อยๆก็จะมีความจำติดตัวไปเองถ้าหากว่ายังไม่สามารถที่จะจำได้ก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับพี่น้องเรายังไม่ได้ข้ามเคร่งอะไรมากเพียงแต่ว่าอยากจะให้พี่น้องทั้งจดจำแล้วก็เข้าใจในนัยยะของความหมายและนัยยะของตัวบทหะดีษนะครับหะดีษบทนี้ผมอ่านอีกสักเที่ยวหนึ่งนะครับก่อนที่เรานั้นจะ เข้าไปสู่การอธิบายแล้วก็สิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้นะครับอันอามีรุลมุมินีนอบีฮัฟซินอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุกาละซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล อินนามัลอามาลุบินนียาตวะอินนามาลิกุลลิมริอินมานาวาฟะมันกานัตฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิ ฟะฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิวะมันกานัตฮิจเราะตุฮูลิดุนยายุซีบุฮาอวิมรออะตินยังกิฮุฮาฟะฮิจเราะตุฮูอิลามาฮาจเราะอิลัยฮิพี่น้องจะสังเกตนะครับว่าเวลาผมอ่านเนี่ยผมจะเว้นช่องไฟพี่น้องถ้าหากว่าอยากจะท่องจำนะครับพี่น้องก็ติ๊กช่องไฟตามที่ผมนั้นได้ อ่านไปเมื่อสักครู่ก็จะทำให้ท่านเนี่ยง่ายในการที่จะเข้าในการที่จะท่องจำแต่ละวรรคแต่ละวรรคเนี่ยนะครับอันนี้เป็นการทุ่มเทนะครับในเรื่องราวของศาสนาในเรื่องราวของหะดีษของท่านนบีว่าด้วยเจตนารมณ์ของท่านท่านมีความต้องการที่จะจดจำหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้อง จำแล้วก็ติ๊กถูกนะครับในช่องที่ท่านนั้นได้ท่องในหะดีษที่ท่องจำแล้วหะดีษบทไหนเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่าท่องจำก็รบกวนพี่น้องนะครับที่เรียนอยู่ทางบ้านท่องจำด้วยนะครับอันนี้เป็นการบ้านนะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องบอกว่าฉันยังไม่ได้ขอได้ภาษาไทยอย่างเดียวก็ไม่เป็นอะไรนะครับก็คือใช้ความพยายามใช้ความอุตสาหะเท่าที่เรามีความสามารถไม่ใช่เป็นการข้ามเข่งเป็นการเคร่งครัดเป็นการทำให้ยากแต่อย่างใดแต่ต้องการให้พี่น้องมีมิติใหม่ในการที่เราเรียนรู้เรื่องศาสนาเพราะว่าสิ่งที่เป็นความรู้เนี่ยนะครับมันจะต้องอยู่ในหัวอกของเราอยู่ในความเข้าใจของเราและก็อยู่ในการจดจำของเรานะครับพี่น้องที่เคารพครับหะดีษบทนี้นะครับความหมายนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงความหมายหะดีษแล้วก็จะพูดถึง ผู้รายงานหะดีษนะครับ รายงานจากท่านอามีรันมุมินีนก็คือท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้บอกว่า ฉันนั้นได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าแท้จริงงานทุกอย่างนั้น ตั้งมั่นอยู่หรือว่าขึ้นอยู่กับเจตนา และทุกคนทุกผู้ทุกคนเลยนะครับที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่เขาจะได้ตามเจตนานั้นท่านนบีบอกอย่างนี้นะครับฟะมังกานะฮิจเราะตุฮูและบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขาได้ฮิจเราะห์เขาได้อพยพไปเพื่ออัลลอฮ์เพื่อรอซูล ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์เพื่อรอซูลการฮิจเราะห์การกระทำงานของเขาการฮิจเราะห์ของเขาเนี่ย ก็เป็นไปเพื่ออัลลอฮ์เพื่อรอซูล และบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขาได้ฮิจเราะห์เขาได้อพยพไปเพื่อผลประโยชน์ในดุนยา หรือต้องการที่จะได้รับส่วนหนึ่งส่วนใดในดุนยายูซีบุฮาอาวิมรออาตินยังกิฮุฮาหรือต้องการที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งคนใดฟาฮิจเราะตุฮูอิลามาฮาจเราะอิลัยฮิการฮิจเราะห์ของเขาการอพยพของเขาก็ได้ไปตามที่เขานั้นประสงค์จะฮิจเราะห์ไปก็ได้เพียงแค่ดุนยาหรือว่าได้เพียงแค่แต่งงานกับสตรีเพศคนหนึ่งที่อพยพไปด้วยกันเท่านั้นเองนี่คือเป้าหมายนี่คือสิ่งที่เป็นความหมายนะครับของหะดีษบทนี้เป็นหะดีษบทแรกเป็นหะดีษที่สำคัญมากเป็นหะดีษที่นักวิชาการระดับโลกต้องบอกอย่างนั้นนะครับเช่นท่านอิหม่ามบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านนั้นได้เรียบเรียงตำรับตำราเรื่อง ในหัวข้อเรื่องนะครับซอฮีฮุลบุคอรีที่เรารู้จักกันนะครับหะดีษบทแรกที่ท่านนั้นได้นำมาวางนะครับนำมาวางไว้ในหนังสือของท่านนะครับนั่นก็คือหะดีษบทนี้อัลอามาลุบินนียาตนะครับงานทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับเจตนาเพราะฉะนั้นหะดีษบทนี้จึงเตือนทั้งตัวผมเองเตือนทั้งตัวท่านที่เป็นผู้เรียนเตือนทั้งทุกคนเลยนะครับที่กระทำงานหนึ่งงานใดในงานหนึ่งงานใดในดุนยาที่เขานั้นจำเป็นจะต้องสำรวจตรวจสอบนิยะห์เจตนาของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ในภาษาอาหรับข้างล่างนะครับที่พี่น้องคงเห็นในบทเรียนนะครับว่า หะดีษบทดังกล่าวเนี่ยนะครับได้รายงานทั้งอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนะครับอิหม่ามบุคอรีชื่อของท่านก็คืออบูอับดุลลาห์มุฮัมมัดอิบนุอิสมาอีลอิบนุอิบราฮิมอิบนุมุฆีเราะห์อิบนุ บารซิบะห์นะครับอัลบุคอรี ท่านอิหม่ามมุสลิมชื่อของท่านคืออบูฮุเซน อบูฮุเซนนะครับมุสลิมอิบนุลฮัจญาจนะครับ อิบนุมุสลิมอันกุชัยรีอันไนซาบูรีซึ่งบันทึกอยู่ในหนังสือซอฮีฮ์ทั้งสองก็คือซอฮีฮ์บุคอรีและซอฮีฮ์มุสลิมเป็น2หนังสือ2เล่มที่มีความถูกต้องมากที่สุดนักวิชาการยอมรับมากที่สุดนะครับกับหนังสือ2เล่มนี้นะครับนั่นก็คือซอฮีฮ์บุคอรีและซอฮีฮ์มุสลิมพี่น้องที่เคารพครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระของหะดีษบทนี้แบบคร่าวๆนะครับก็นำพี่น้อง มารู้จักผู้รายงานหะดีษเพราะถือว่าสำคัญอย่างยิ่งนะครับการที่เรานั้นจะได้เรียนรู้เรื่องหะดีษก็ต้องรู้จักผู้รายงานหะดีษเช่นเดียวกันว่าผู้รายงานหะดีษนั้นเขาคือใครมาจากไหนเป็นอย่างไรมีความสำคัญอย่างไรมีบทบาทโดดเด่นอย่างไรในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามนะครับ ผู้รายงานท่านนี้นะครับชื่อว่าอบูฮัฟซินนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ กุนยะห์เป็นสิ่งที่ถูกเรียกนะครับในหมู่ของ เรียกว่าเขาเป็น มีลูกชายคนโตชื่อว่าฮัฟส์ก็เลยเป็นอบูฮัฟซินนะครับก็คือท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนั้นถือได้ว่าเป็นคนที่สืบเชื้อสายมาจากตระกูลอาดาวีอัลกุชอัล อัลกุรอชีนะครับมุลักกอบหรือว่ากุนยะห์สิ่งที่เป็นนามแฝงหรือว่าเป็นสิ่งที่ได้ถูกเรียกนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกท่านคืออันฟารูก อันฟารูกนี่นะครับท่านนบีนั้นได้เรียกในขณะที่เสร็จสิ้นสงครามบัดรินและสงครามนั้นก็ถือได้ว่าเป็นสงครามที่เยามันฟุรกอนนะครับเป็นวันแห่งการแยกแยะความผิดและก็ความจริงและก็ความเท็จและก็ท่านนบีก็สมญานามให้กับอบูฮัฟซินหรืออุมัรอิบนุคอตตอบคอลีฟะห์ท่านที่สองว่าอะไรครับว่าอันฟารูกผู้ที่สามารถแยกแยะสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิดได้ท่านเป็นคอลีฟะห์ท่านที่สองนะครับเป็นซอฮาบะห์ระดับอาวุโสนะครับเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามนะครับ และท่านยังเป็นบุคคลใน10บุคคลนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกว่าเป็นอะฮะดุลมุบัชชิรีนบินญันนะอะฮะดุลอาชะเราะห์อันมุบัชชิรีนบินญันนะก็คือบุคคลที่อะไรครับบุคคลที่1ใน10ที่ได้รับการแจ้งข่าวดีว่าเขาเป็นชาวสวรรค์ครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอบูบักรินฟินญันนะอบูบักรเป็นชาวสวรรค์วะอุมัรฟินญันนะวะอุสมานฟินญันนะอุมัรเป็นชาวสวรรค์อุสมานเป็นชาวสวรรค์อาลีเป็นชาวสวรรค์ตัลฮะเป็นชาวสวรรค์ซูเบรอิบนุอาวามเป็นชาวสวรรค์นะครับอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟินเป็นชาวสวรรค์ซะอดอิบนุอบีวะกอสเป็นชาวสวรรค์ ซะอดอิบนุไซดินเป็นชาวสวรรค์อบูอุบัยดะห์อิบนุจัรเราะห์เป็นชาวสวรรค์นี่คือ10คนนะครับที่ท่านนบีได้แจ้งข่าวดีต่อหน้าเขาทั้งที่ยังไม่เคยเสียชีวิตว่าเขาทั้ง10นั้นคือชาวสวรรค์และอุมัรก็คือคนคนหนึ่งใน10คนแรกนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งข่าวดีท่านเป็นคอลีฟะห์ท่านที่สองในยุคในสมัยของท่านเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองที่มากมายมหาศาลทีเดียวท่านเป็นคนแรกนะครับที่ เรียกว่าจัดทำปฏิทินฮิจเราะห์ศักราชโดยที่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์มานั่งคุยกันว่าจะเริ่มต้นถ้าจะนับปีเนี่ยจะนับจากอะไรเพราะเมื่อก่อนในยุคก่อนเนี่ยนะครับเขาจะนับจากเหตุการณ์ต่างๆเช่นท่านนบีเกิดปีอะไรเขาเรียกว่าอามุลฟีลปีแห่งการที่อับราฮะได้ยกทัพมานะครับยกกองทัพช้างมาบุกมักกะห์นะครับจะทำลายกะบะห์ก็เรียกว่าปีนั้นเป็นปีที่ท่านนบีเกิดเขาไม่มีชื่อไม่มีตัวเลขนะครับสมัยก่อนเขาเรียกว่าอามุลฟีลก็คือปีช้างกองทัพปีที่มีกองทัพช้างมาเหมือนดังเช่นบ้านเราปีน้ำท่วมอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ปีแผ่นดินไหวอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นท่านอุมัรอิบนุคอตตอบก็มาปรึกษากับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งตัวเลขต่างๆและเอาอะไรเป็นมาตรฐานในการ วัดนะครับก็ไม่มีใครสักคนเอา เอาเมาลิดของท่านนบีก็มีการขัดแย้งนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้และเป็นมาตรฐานของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์และเห็นตรงกันนั่นก็คือการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากที่ท่านนบีนั้นได้อพยพจากมักกะห์มาสู่นครมะดีนะห์มาตั้งรัฐอิสลามจึงนับเป็นศักราชที่1ปีที่1ของการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการประทาน ที่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถือศีลอดเป็นปีที่2ของการฮิจเราะห์ของท่านนบีสงครามบาดัรเกิดในปีที่2ฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอุมัรจึงใช้การฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งเป็นปฏิทินนะครับของอิสลามของพวกเรานะครับว่าได้รู้นะครับจนกระทั่งในยุคนี้ก็มาถึง 1,400 กว่าปีแล้วนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือบุคคลแรกนะครับที่ตั้งปฏิทินอิสลามขึ้นมานะครับท่านอุมัรอิบนุคอตตอบได้ขยายอาณาเขตของรัฐอิสลามเนี่ยไปอย่างมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นไปถึง ปาเลสไตน์ไปถึง อิรักไปถึงอียิปต์ไปถึงลิเบียไปถึงประเทศชามในปัจจุบันนะครับหรือว่าซีเรียในปัจจุบันหรือว่าแม้กระทั่งเปอร์เซียนะครับหรือคูรอซานหรือที่อื่นๆอีกนะครับนี่เป็นอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับที่ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบนั้น ได้ขยายอาณาเขตออกไปท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกได้ให้เขาเรียกว่าให้น้ำหนักนะครับในสถานะของท่านอุมัรอิบนุคอตตอบนอกจากจะแจ้งว่าท่านนั้นเป็นชาวสวรรค์ท่านมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายเลยนะครับท่านนบีนั้นได้บอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้ท่านอุมัรเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าหัวใจเหมือนกับลิ้นของท่านเนี่ยนะครับเป็นลิ้นที่สัตย์จริงนะครับก็คือเหมือนกับวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ถูกประทานลงมาหลายครั้งนะครับที่ท่านอุมัรนั้นได้เสนอความเห็นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วกลายเป็นวะฮยูที่ลงประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นการละหมาดหลังมะกอมอิบรอฮีมนะครับหลังจากที่ตอวาฟณบัยตุลลอฮ์7รอบเรียบร้อยแล้วท่านอุมัรก็เสนอกับท่านนบีบอกว่าทำไมน่าจะละหมาด2รอกะอัตหลังมะกอมอิบรอฮิมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงประทานอัลกุรอานลงมาวัตตะคิซูมิมมะกอมิอิบรอฮีมมุศ็อลลานะครับนั่นก็คือและพวกเขาทั้งหลายนั้นให้ยึดเอาให้ละหมาด2รอกะอัตหลังมะกอมอิบรอฮีมนี่คือท่านนบีก็เป็นการเขาเรียกว่าประทับใจกับซอฮาบะห์คนนี้ที่ จิตใจของเขาลิ้นของเขาเนี่ยนะครับการเสนอของเขาเนี่ยตรงกับวะฮยูจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีก็ชื่นชมซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับ ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยนะครับรับอิสลามพี่น้องก็คงพอทราบในประวัติศาสตร์ว่าหลังจากที่ซอฮาบะห์ทั้งหลายเนี่ยนะครับได้ถูกเรียกว่าถูกทำร้ายนะครับจากเหล่าบรรดากุเรชในยุคแรกๆเลยเนี่ยนะครับก็อพยพไปฮาบาชะห์ไปเอธิโอเปียในยุคแรกๆนะครับท่านอุมัรอิบนุคอตตอบเนี่ยได้ยิน เหล่าบรรดาซอฮาบะห์เขาพูดคุยกันว่าท่านนบีนั้นเฝ้าขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาอะไรครับท่านนบีขอว่าอัลลอฮุมมะอิซซันอิสลามบิอาฮับบิฮาไซนิรอยุไลนิอิลัยกะบิอาบีญะฮลินเอาบิอุมารอิบนิลคอตตอบนะครับท่านนบีนั้นได้บอกว่าเหล่าบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าท่านนบีนั้นได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออะไรครับโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์นั้นได้ทรงให้เกียรติของอิสลามนั้นได้สูงส่งขึ้นด้วยกับคนสองคนนี้นั่นก็คืออบูญะฮลินนะครับที่เป็นลุงของท่านนบีและอุมัรอิบนุคอตตอบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานำคนที่พระองค์ทรงรักที่สุดนะครับมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือท่านอุมัรอิบนุคอตตอบท่านอุมัรอิบนุคอตตอบนะครับได้เสียชีวิตนะครับ ใน ฮิจเราะห์ศักราชที่23รวมอายุของท่านก็คือ63ปีด้วยกันนี่คือประวัติคร่าวๆซึ่งมีมานากิบมีเรื่องราวที่มากมายเหลือเกินนะครับซึ่งผมไม่สามารถที่จะขยายความให้กับพี่น้องได้หมดได้เพราะว่าด้วยกับเวลาของเราด้วยเนื้อหาสาระของเราและเราต้องเรียนรู้ในตัวบทหะดีษที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับเราจะได้กลับมาพูดคุยในความหมายของหะดีษบทนี้ว่ามีความสำคัญอย่างไรและเรานั้นจะกระทำอย่างไรเพื่อให้อามันต่างๆของเรานั้นเป็นที่ตอบรับนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับหะดีษบทแรกครับอัลอามาลุบินนิยาตงานทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับเจตนากลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับรายการ เรียนรู้ทางไกลนะครับโดยโรงเรียนศรัทธาชนในวิชาอันหะดีษนะครับอินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าอะกูลุกอลีฮาซาฟะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Allah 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 Allah.